สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทำไมมันแดงนะครับหรือว่า Top Loser นั่นเองนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญที่กำลังแดงมากๆ หรือว่าตกหนักมากๆใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา นั่นก็คือเหรียญที่ชื่อว่า Algorand นั่นเองนะครับและอีกหนึ่งเหรียญเนาะก็คือ Terra นั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับผมในส่วนของราคาตอนนี้เนาะ Bitcoin อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน นะครับแล้วก็ Ethereum สองพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็โอ้โห ยู เอส ดี ที ยังตกเลยนะครับผม ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับแล้วก็ เอ ดี เอ นะครับ สองจุดศูนย์หก นะครับแล้วก็ บี เอ็น บี สามร้อยหกสิบ เอ็กซ์ อาร์ พี ศูนย์จุดแปดเก้า Solana หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับผมก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่แดงเป็นแบบสุดยอดเลยนะครับผมก็วันนี้จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับราคาในณขณะนี้นะครับ Luna เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะตกมากว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึง Algorand นะหรือว่า ALGO นั่นเองนะครับผมตกมากว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึง สอง เหรียญนี้กันนะครับก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่เหรียญแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็คือเหรียญที่ชื่อว่า Algorand นั่นเองนะครับสำหรับ Algorand นะครับสมมติถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักเนาะก็คือบล็อกเชนบล็อกเชนหนึ่งนี่เองนะครับผมซึ่งสร้างโดยคุณคนนี้ครับผมถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งมากๆเนาะอยู่ที่ เอ็ม ไอ ที นะครับก็คือคุณ Silvio Micali นั่นเองนะครับรวมถึงเขาได้เป็นคนเป็น pioneer ในด้านของบล็อกเชนเลยนะหรือว่าเป็นคนที่คิดค้นอะไรหลาย ๆ อย่างในเทคโนโลยีของบล็อกเชนนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้ฮะเขาเป็นคนที่เป็นหนึ่งในคนเนาะที่คิดค้นในส่วนของตัว Zero Knowledge Proof นั่นเองหรือว่า ซี เค Proof นั่นเองนะครับผมซึ่งต่อมาเราอาจจะได้เห็นชื่อแบบนี้คุ้นๆหน้ากันดีก็คือ ซี เค Rollup นั่นเองเนาะที่เป็นในเรื่องของตัวเอาไว้สเกลในส่วนของ Layer สอง บน Ethereum นั่นเองนะฮะก็ถือว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งมากๆในเรื่องของบล็อกเชนนะถือว่ามีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะมากๆ ซึ่งแรงบันดาลใจนะครับในการที่ทำ Algorand เนี่ยก็คือเขาได้ไปเห็นปัญหานี้ครับก็คือในส่วนของตัวสามเหลี่ยมเนาะหลายๆคนน่าจะคุ้นกันดีนะครับก็เป็นในเรื่องของตัวสามเหลี่ยม scalability trilemma นั่นเองนะครับผมเป็นในเรื่องของการที่มันจะมีอยู่ สาม อย่างเนาะซึ่งสมมุติถ้าเราอยากที่เราอยากที่จะให้บล็อกเชนเนี่ยมันสเกลได้แบบแรงๆเร็วๆมากๆเนี่ยมันก็อาจจะต้องสูญเสียความ decentralized หรือว่าความปลอดภัยอะไรแบบนี้ซึ่งมันไม่สามารถที่จะใช้ สาม อัน หรือว่าให้มันสุดได้ทั้ง สาม อันเนาะทาง Algorand ก็เลยมี challenge แล้วกันเนาะที่อยากจะทำให้บล็อกเชนเนี่ยที่มัน สาม อย่างเนี้ยหรือว่าความที่แบบปลอดภัยนะครับแล้วก็ความที่มันสเกลได้แล้วก็ความที่เป็น decentralized เนี่ยให้มันดีทั้ง สาม ด้านนั่นเองนะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เขาได้สร้าง Algorand ขึ้นมานะครับสำหรับทาง Algorand นะครับตอนนี้เนาะเขาก็จับตลาดในส่วนของตัวสถาบันต่างๆ และจับในเรื่องของประเทศต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะเขาจะบอกว่านะครับ Algorand เนี่ยกำลังที่จะเป็นผู้ชนะเนาะในการที่จะสร้าง backbone สำหรับสถาบันต่างๆ นั่นเองในกรณีของอุตสาหกรรมในด้านการเงินนั่นเอง อันนี้เป็นคำพูดที่มาจากคุณซาลามูชินั่นเองนะครับผมที่เป็นเจ้าของทาง Skybridge นะก็ถือว่ามา endorse ทาง Algorand ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับรวมถึงนะทางซาลามูชิเนี่ยหรือว่าคุณคนนี้นะครับเขาได้นะครับผม พูดถึงนะในกรณีของทำกองทุนนะครับผมสำหรับ Algorand ด้วยนะซึ่งกองทุนนี้เขาบอกว่าตั้งเป้าเอาไว้ที่สองร้อยห้าสิบล้านเนาะซึ่งในขณะนี้นะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะตอนนี้กองทุนเนี่ยได้ทะลุไปหนึ่งร้อยล้านหรือว่าประมาณสัก สามพัน ล้านบาทเรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับกองทุนในส่วนของตัว Algorand นั่นเองซึ่งต้องยอมรับว่าทาง Skybridge เนี่ยถือว่าใหญ่อยู่พอสมควรนะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ยื่นในเรื่องของตัว Bitcoin อี ที เอฟ ให้กับ อเมริกาหรือว่ากลตที่อเมริกาเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าทางกองทุน Algorand นี่จะเป็นยังไงนะครับก็ถือว่าน่าติดตามดีมากๆเลยครับรวมถึงนะครับทาง Algorand เนี่ยก็ได้เป็น partner นะครับผมร่วมกับทางรัฐบาลที่เอลซัลวาดอร์ด้วยนั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้ที่ได้ประกาศให้ Bitcoin เป็นเงินที่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ตามกฎหมายถูกต้องไหมฮะแต่ครั้งนี้เป็น partner ในการที่จะใช้บล็อกเชนของ Algorand ในการที่จะเอามาทำธุรกรรมอะไรต่างๆซึ่งจริงๆแล้ว Algorand เนี่ยสามารถที่จะทำได้หลายอย่างเลยเนาะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นในเรื่องของในด้านการเงินอย่างเดียวนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตว่า Algorand เนี่ยมี use case ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว infrastructure นะครับผม security นะครับแล้วก็ identity นะหรือว่าพวก ระบบพลเมืองอะไรต่างๆอะไรแบบนี้นะครับผมรวมถึงประกันนะครับแล้วก็ gaming ก็มีนะครับแล้วก็หมวดหมู่ในด้านของการเงินก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมก็สามารถที่จะทำได้หลายๆอย่างเลยเนาะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวข่าวเนาะจะสังเกตนะครับผมว่าทาง Algorand เนี่ยทำในเรื่องของในด้านของโควิดนั่นเองนะครับผมที่ทาง Algorand เนี่ยได้ไป partner ร่วมกับทางทีมที่ชื่อว่า Vita Plus นะครับผมสามารถที่จะเอามา track ในเรื่องของตัวโควิด สิบเก้า ได้นะที่โคลัมเบียนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีอีกหลายประเทศที่ลาตินอเมริกาด้วยนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งบล็อกเชนที่ค่อนข้างที่จะสารพัดประโยชน์ด้วยนั่นเองนะครับผมสามารถจะทำได้เรื่องของการเงินก็ทำได้เกมก็ทำได้แล้วก็เป็นในส่วนของตัวทำงานเกี่ยวกับทางรัฐบาลเนี่ยหรือว่าทำในเรื่องเกี่ยวกับ Data ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งบล็อกเชนที่ค่อนข้างน่าสนใจเนาะแล้วก็เพื่อนคนอาจถามว่าเฮ้ยพี่เข้มแล้วมันแดงมันลงหนักขนาดนี้มันมีข่าวร้ายหรือเปล่านะครับผมซึ่งจริงๆแล้วก็ เอาตามตรงก็ไม่ได้มีข่าวร้ายอะไรนะเหตุผลที่มันแดงเนี่ยก็คงเป็นที่ว่าราคาบิตคอยน์เนี่ยวันนี้ค่อนข้างที่จะตกมาแบบกระหน่ำมากๆเลยนะครับผมก็เลยได้ทำให้ตัวดีๆหลายๆตัวเนี่ยตกลงมา ตามๆกันเลยนั่นเองเนาะซึ่งสมมติถ้าเราเข้าไปดูนะครับผมตัวต่อไปที่เราจะมาพูดถึงกันเนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัว Luna นั่นเองนะครับสำหรับข้อมูลของทาง Luna นะครับก็กำลังที่จะเปิดในเรื่องของตัว Columbus Five นั่นเองเนาะซึ่งปลายเดือนนี้นะกำลังที่จะมาอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะครับผมซึ่งสมมุติถ้าเปิดในเรื่องของตัว Columbus Five เนี่ยก็จะสามารถนะครับผมให้เหรียญ Luna เนี่ยเกิดการ burn ที่เยอะมากขึ้นเนาะเพราะว่าการใช้งานในส่วนของตัว ยู เอส ดี ที เนี่ยเวลาที่ไม่ใช่ ยู เอส ดี ที ยู เอส ที นะครับหรือว่าการที่เราจะมิ้นเหรียญ ยู เอส ที ออกมาได้เนี่ยจะต้อง burn Luna นะและการมาของตัว Columbus Five เนี่ยจะทำให้การ burn Luna เยอะขึ้นมากไปอีกกว่านี้อีกนะครับรวมถึงนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตว่าการที่มาของตัว Columbus Five เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการเปิดประตูนะครับผมของตัว ไอ บี ซี เนาะซึ่งจะสามารถที่จะให้ Terra นะครับผมสามารถที่จะมาใช้งานอะไรต่างๆในตัว Cosmos หรือว่าไปเชื่อมกับ chain อะไรต่างๆได้อย่างง่ายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้ยังไม่ได้มีการ ไปทำในเรื่องของการเชื่อม chain อะไรต่างๆเนาะแต่การมาของ Columbus Five เนี่ยจะสามารถที่จะให้ Terra เนี่ยใช้ในส่วนของตัว ไอ บี ซี Protocol ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีมากๆ ซึ่งขัดกับราคามากๆเลยนะอันนี้ก็เราลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนถามผมว่าเฮ้ยราคาตกแบบนี้นึกว่าจะมีข่าวร้ายนะครับผมสำหรับรายการ Top Loser วันนี้เนาะก็ต้องบอกกันตามตรงว่ามัน ผมคือผมก็พยายามหาเนาะซึ่งก่อนหน้านี้โอเคสมมติถ้าเราดูในส่วนของตัว Solana อะไรแบบนี้โอเคอันนั้นก็ยังพอมีข่าวร้ายที่ network มัน down ถูกต้องไหมตอนนั้นทำธุรกรรมประมาณ สี่แสน transaction ต่อวินาทีอะไรแบบนี้แต่ก็ตอนนี้ถ้าเราเข้ามาดูในส่วนของ Luna แล้วก็ Algorand เนี่ยมันยังไม่มีอะไรที่ตกใจก็คือประมาณว่าพื้นฐานเนี่ยมันยังอยู่เหมือนเดิมนั่นเองแต่ตอนนี้ราคาถือว่าตกลงมาแรงมากๆนะครับผมก็ลองดูแล้วกันเนาะ